สิบห้าและเก้าสิบแต่มาช่อกลางนี้เราก็ต้องปัดอะไรคะขึ้นตรงเพราะศีรษะตรงนี้มันตรง เราก็ต้องปัดเฉียงขึ้นอย่างนี้สี่ห้าเก้าสิบ ตรงนี้ลูกก็ต้องปัดเฉียง ตรงนี้ก็ต้องเฉียง เสร็จแล้วเราควรที่จะวกแบบนี้ไหมคะลูกก็เดินอะไรคะเดินถอยหลังค่ะอ่า ขยับข้อมือ นี่เราก็ถอยหลังอีกแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือไม่ต้องถอยหลังค่ะย้ำอยู่กับที่ค่ะ แต่ตรงนี้ปั๊บลูกอ่าต้องสะบัดแบบนี้นะคะ นี่คือ ต่อไปเมื่อจุดตรงนี้ปั๊บ ลูกใช้เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะลูก เบอร์ศูนย์ค่ะถูกต้องค่ะ เก่งมาก พันเลยลูกที่ฉันขีดไว้ตรงนี้ ฉันก็ไม่ได้เก่งภาษาไทยหยิบแล้วตรงนี้ ตรงนี้นะลูกนะ ศูนย์อ่าโอเค เบอร์ศูนย์ปุ๊บ โอเคจริงนะลูก เบอร์ศูนย์แล้วก็คือเปิดไหนลูกเปิดเปลี่ยนไหนคะ
ไอ้ตอน
มั่นใจนะมันน่ามั่นใจนะ ที่ฉันขีดไว้ห่างคิ้วค่ะลูก ห่างคิ้วปึ๊บเปิดเลยค่ะสี่ห้าเก้าสิบแล้ว
ไม่ไหวกัน
อ่า
เด็กขึ้นมาได้นะ จากติดตั้ง
เหมือนกัน ขอตัวขั้นปลอดภัยค่ะ